เราจะให้ดูเนื้อของตัวนี้ นี่ มันก็เหลือง โห เหลืองฉ่ำ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยฉ่ำเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะแบบมีน้ำอะนะ เพื่อนๆ นี่ นี่ดูเอา พาเพื่อนๆ มาดูลูกพรุน <laughs> ลูกพรุนจ้า ลูกพรุน ว่าจะพาชิมไอ้ลูกพรุนนั้นจะหมดแล้วไม่ได้ชิม เหลืออยู่นิดนึง โอ้ย นกมาเจาะแล้วเพื่อนๆ นกเริ่มมาเจาะแล้วจ้า ดู ดู นี่ ลูกพรุนอันนั้นนะที่ยายเก็บล่าสุด เก็บไว้ว่าจะพามาชิม อันนี้มันจะฉ่ำเนาะ อันนี้มันจะแห้งๆ เดี๋ยวจะพาชิม โอ้ย นี่ มะรืนนี้จะมาเก็บแล้ว เก็บไปแช่ไว้ทำขนม เดี๋ยวยายมาเก็บมะรืนนี้ นี่ ดู <laughs> ดูจ้าดู ลูกไม่ใหญ่ ลูกเล็ก เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ มา แทนแทนแทน จะพาชิมลูกพรุนใต้ต้นแอปเปิ้ล <laughs> โอ้ย บังก่อน โอ้ย บัง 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 โอ้ย อะไรจะมันจะโรแมนติกขนาดนั้น โรแมนติก ฟิน ฟิน เอ้ย โรแมนติก <laughs> เพื่อนๆ รอเพื่อนมารับเลยนี่ ก็เลยพามาชิมก่อนที่มันจะหมด สุดท้ายแล้วนี่ เหลืออยู่สามสี่ลูก อันนี้ลูกพรุนดั้งเดิม อันนี้ลูกพรุนเนี่ยไม่ค่อยได้กินดีปีนี้ โอ้ย ปีนี้ยายพูดกับแฟนยายว่า จะติดใจลูกพรุนตัวนี้กับเชอร์รี่ คือเราได้กินแบบสุกเต็มที่อะนะ แบบปกติมันจะต้องแย่งกับหนอนกินเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ต้องแย่งกับหนอน นี่นะคะ เราจะให้ดูเนื้อของตัวนี้ นี่ มันก็เหลือง โห เหลืองฉ่ำ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยฉ่ำเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะแบบมีน้ำอะนะ เพื่อนๆ นี่ นี่ดูเอา อันนี้เขาเรียกพลัม อันนี้ภาษาเยอรมันเขาเรียกเรเนโคล เรเนโคลส เรเนโคลส อันนี้เรียกฟลาวเมน พลัม หวานแล้วเนาะ หวานแต่ว่า มันแห้งๆนะ มันไม่ค่อยฉ่ำอะนะ ตัวนี้ยายจะบอกว่า สมัยก่อน ยายขายขนมหวานอยู่ข้างๆร้านคนใต้ ผัวเขาทำงานราชการ ไปราชการต่างประเทศบ่อย แล้วเขาได้ ยายเนี่ยจดจำจนถึงทุกวันนี้เลย ยายนึกไม่ออกเนี่ย จำได้แต่ว่ามันลูกกลมๆอย่างเงี้ย เขาให้ยายมาสองลูก กินติดใจเลย ยายมาอยู่นี่ ยายแบบว่ากินแบบว่ายังไม่ได้รสชาติของที่ยายเคยกินอะเนาะ เนี่ยจำได้แต่ลูกกลมๆใหญ่ๆปาน คิดว่าตัวนี้แหละ แต่ว่าที่ยายมาอยู่นี่หลายปีแบบว่ามันไม่ได้กินสุกเต็มที่นะ แย่งกับหนอนกิน เนี่ยเพิ่งมาปีนี้แบบ อื้อหือ ยายกินแล้วแบบว่ามันเหมือนที่ยายเคยกินเลยอะ มันหวานฉ่ำ ที่ยายบอกว่าเหมือนเงาะนะ แล้วยายไม่เคยให้ใครเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้สุกดี ไม่เคยได้แบบว่าเอาไปฝากใคร ปีนี้ได้ไปฝากอยู่หลายคนอยู่นะ เพราะว่ามันสุกดี มันสุกแล้วมันหนอนเจาะ เหมือนพุทราบ้านเราน่ะ ประมาณนั้นน่ะ พูดถึงหนอนเจาะนะ ไม่ใช่รสชาติอะนะ พันธุ์นี้มั้ง ไม่เคยได้ให้ใคร แต่พันธุ์เนี้ยให้บ่อย <laughs> ลูกแตกต่าง แต่ปีนี้จะน้อยหน่อย ปกติจะใหญ่กว่านี้นิดนึง รอเพื่อนนะเนี่ย กินไปมองไป ลูกเกือบจะเท่าแอปเปิลเลยดู <laughs> ลูกเกือบเท่าแอปเปิลเลย